ครับ สวัสดีครับนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ อัปโหลดคลิปนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ ติดตามนะครับ ช่องติวสเตอร์นะครับ วันนี้ผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่นะครับจะได้นะครับมาพูดคุยนะครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ นายทหารประทวนนะครับ ที่สอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ โควต้านายทหารประทวนนะครับ ที่ใช้คุณวุฒิปริญญาตรีนะครับ ปรับเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับ หรือว่านะครับทหารอากาศนะครับนายทหารประทวนไม่ว่าจะยศตั้งแต่จ่าอากาศตรีนะครับจ่าอากาศโทจ่าอากาศเอกพันจ่าอากาศตรีพันจ่าอากาศโทพันจ่าอากาศเอกนะครับ ซึ่งสามารถสอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรก็คือเรืออากาศตรีนะครับ วันนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับเป็นการลักษณะพูดคุยนะครับ พูดคุย นะครับกับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่จะทำการสอบเลื่อนฐานะนะครับ โดยใช้คุณวุฒิปริญญาตรี ในปีงบประมาณปี66 อันดับแรกนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ลงวันที่ 22 เนี่ย 22 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับ การรับสมัครนะครับ ก็จะมีประกาศของคณะกรรมการอำนวยการคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการในกองทัพอากาศนะครับ เรื่องก็คือการรับสมัครและก็สอบคัดเลือกนายทหารประทวนเลื่อนฐานะ เป็นนายทหารสัญญาบัตรโควต้านายทหารประทวนที่ใช้คุณวุฒิปริญญาตรีปรับเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปีงบประมาณ 2566 ครับ พูดง่ายๆก็คือการสอบเลื่อนฐานะนะครับ จากนายทหารประทวนหรือว่าจากจ่าเป็นนายร้อยนั่นเองนะครับ โดยนะครับมีเงื่อนไขว่าโดยใช้คุณวุฒิปริญญาตรีนะครับ ปริญญาตรี ซึ่งในวันนี้นะครับก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่ นะครับมีคุณสมบัติครบนะครับในการสอบเลื่อนฐานะ ซึ่งในปีนี้นะครับก็มีทั้งหมด ในการรับนะครับ ในการรับปรับเนี่ยก็ทั้งหมด 32 อัตรานะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับก็จะได้ มา พูดคุยในรายละเอียดต่อไปนะครับ เขาเปิดรับนายทหารประทวนนะครับ แล้วก็เปิดการสอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับ โควต้านายทหารประทวนนะครับ ที่ใช้คุณวุฒิปริญญาตรีเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับ ทั้งหมด 32 อัตรานะครับ อันนี้คือประกาศรับสมัครนะครับ ต่อมานะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะถาม นะครับอ้าวแล้วคุณสมบัติมีอะไรบ้างนะครับสำหรับผู้ที่จะ สมัครเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ ประการแรกนะครับก็คือเป็นนายทหาร ประทวนนะครับ สังกัดกองทัพอากาศนะครับ เน้นย้ำว่าเป็น สังกัดกองทัพอากาศนะครับ แล้วก็มีอายุไม่น้อยกว่า 25 ปีนะครับ และไม่เกิน 35 ปีนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีอายุตั้งแต่ 25 ปีถึง 35 ปีนะครับ หรือว่าเขาได้กำหนดปีเกิดมานะครับ ก็คือปี 2530 ถึงปี 2540 นะครับ 2530 ถึง 2540 นั่นเองนะครับ การที่2ก็คือต้องสำเร็จ ระดับปริญญาตรีนะครับ ในระดับปริญญาตรีนี้ก็ มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ว่าต้องคุณวุฒิตรงตามที่เขาได้ ประกาศรับสมัครนะครับ ในกรณีที่คุณวุฒิไม่ตรงหรือว่าคุณวุฒินะครับ เทียบเคียงหรือคุณวุฒิที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะมีการนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับทำการ เข้าไปยังเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เพื่อตรวจสอบคุณวุฒินะครับ แล้วก็ พิมพ์ใบรับรองออกมานะครับ ซึ่งมีเงื่อนไขว่านะครับ ก็คือผู้สมัครเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่สำเร็จระดับปริญญาตรีก่อนเข้ารับบรรจุรับราชการ แล้วก็ขออนุญาตลาไปศึกษา นะครับ แล้วก็สำเร็จ การศึกษามาแล้วไม่น้อยกว่า2ปี พูดง่ายๆก็คือเราไปเรียนปริญญาตรีนะครับ เราก็ทำการขออนุญาตนะครับ แล้วก็ลงประวัติในสมุดประวัติเนี่ย ครบ2ปีนะครับ เราก็จะถึงจะมีคุณสมบัตินะครับ ซึ่งนะครับ ในตลอดระยะเวลา2ปีเนี่ยเราทำการบันทึกลงในสมุดประวัติรับราชการแล้วนะครับ ซึ่งการนับเนี่ยเขาก็จะนับตั้งแต่วันที่เราเรียนจบ หรือว่าวันที่เรา สำเร็จการศึกษาในวันที่1 ตุลา 2565 นะครับ ถึงนะครับ ก็คือจากวันที่เราสำเร็จ การศึกษานะครับ ไม่นับถึง 1 ตุลา ปีนี้นะครับ ก็คือปี 2565 เนี่ยนะครับ โดยคิด 365 วันเป็น 1 ปีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับ ว่าเราต้องสำเร็จการศึกษาไม่น้อยกว่า 2 ปีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญที่เพื่อนๆนะครับ ต้องพี่ๆน้องๆต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ เรื่อง เกรดเฉลี่ยนะครับ เกรดเฉลี่ยหรือว่าคะแนนสะสมเฉลี่ยตลอดเทอมนะครับ ไม่ต่ำกว่า 2.2 นะครับ ไม่ต่ำกว่า 2.20 นะครับ เว้นแต่นะครับ เว้นแต่ในบางตำแหน่งนะครับ อย่างเช่นเหล่าทหารสื่อสาร เหล่าจำพวกทหารสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต้องมีคะแนนเฉลี่ยระดับ 2.80 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ไป ศึกษาแล้วก็ลองดูรายละเอียดประกาศนะครับ ที่ ตามเว็บไซต์ของกองทัพอากาศ แล้วก็ตามเว็บไซต์ที่เปิดรับสมัครนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะสอบนะครับ ทำการ ศึกษาดูแลศึกษาให้ดีนะครับ ศึกษาให้ดีนะครับ ว่าคุณสมบัติของเราเนี่ยครบถ้วนหรือไม่นะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของผู้ที่จะรับ ของผู้ที่จะสมัครนะครับ จะมี ข้อ3นะครับ ก็คือเพิ่มเติมเนี่ยต้องมีเวลารับราชการไม่น้อยกว่า5ปีนะครับ ก็คือนับตั้งแต่วันที่เราบรรจุนะครับ นับตั้งแต่วันที่เราบรรจุมานะครับ นับมาถึงวันเสาร์ที่1ตุลา2565นะครับ โดยคิด365วันเป็น1ปี นะครับ พูดง่ายๆก็คือนับตั้งแต่ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับ ได้ทำการ บรรจุมาแล้วนะครับ แล้วก็นับเรื่อยมานะครับนับเรื่อยมา จนครบ5ปีนะครับจนครบ5ปี คือคำว่าไม่น้อยกว่า5ปีก็คือครบ5ปีนะครับ ในวันที่1ตุลาคม2565นะครับ ถ้านับแล้วไม่ถึง5ปีนะครับ อาจจะขาดหรืออย่างไรก็ถือว่าจะขาดคุณสมบัติในข้อนี้นะครับ และข้อต่อมาก็คือไม่เป็นผู้ที่ได้รับการเลื่อนชั้นเงินเดือนในกรณีที่กระทำความผิดหรือว่างดบำเหน็จนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือในปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลอดระยะเวลา3ปีย้อนหลังนะครับ รอบตุลา62ไปถึง65นะครับ เมษา65นะครับ ก็คือไม่ได้มีการกระทำความผิดนะครับ ทั้งนี้รวมถึงกรณีที่ได้กระทำความผิดก่อนวันที่ประกาศผลสอบขั้นสุดท้ายด้วยนะครับ แล้วถูกตั้งคณะกรรมการสอบจนได้ข้อยุติโดยมีคำสั่งลงทัณฑ์นะครับ ซึ่งการลงทัณฑ์นั้นมีผลให้ไม่ได้รับการเลื่อนเงินเดือนนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้านะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับโดนงดบำเหน็จนั่นเองนะครับ ในคุณสมบัติข้อนี้ก็จะไม่สามารถทำการสมัครได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ศึกษาให้ดีนะครับ ข้อต่อมาก็คือคะแนนประเมินนะครับ คะแนนการประเมินการปฏิบัติมาการปฏิบัติงานนะครับ ตามแนวความคิดสมรรถนะกำลังพลของกองทัพอากาศ ในรอบเมษายน 2564 นะครับ ก็คือในห่วงระยะเวลาปีงบ ตั้งแต่ 1 ตุลา63 ไปถึง 31 มีนา64 นะครับ ต้องไม่น้อยกว่า 75% หรือว่าไม่น้อยกว่าร้อยละ 75 นั่นเองนะครับ คุณสมบัติในข้อนี้ก็ขอให้เพื่อนๆไปตรวจสอบดูนะครับ ว่าตัวเราเนี่ยมีคุณสมบัติหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 6 ก็คือไม่เป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างถูกพักราชการหรือสำรองราชการนั่นเองนะครับ ในกรณีนะครับก็ไม่อยู่ในระหว่างที่เราถูกพักราชการหรือสำรองราชการนะครับ หรือมีกรณีที่ต้องหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงหรือและสอบสวนเพื่อลงทัณฑ์สถานหนักอันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆต้องไปตรวจสอบดูว่าเรามีคุณสมบัติ ในข้อนี้หรือไม่ครับ หัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อต่อมาก็คือมีสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรงไม่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์นะครับ ไม่อยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์แล้วก็ หรือนะครับ มีปัญหาสุขภาพซึ่งไม่สามารถเข้าทดสอบสมรรถภาพร่างกายได้นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ไปตรวจสอบว่าเราเนี่ย อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์หรือไม่ แล้วก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ที่เพราะเราเนี่ย ผ่านข้อเขียนเข้ามานะครับ เราต้องทำการทดสอบ สมรรถภาพทางร่างกาย หรือว่าเทสร่างกายอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆไปตรวจสอบดูนะครับ นะครับ หลังจากที่เราทราบถึงนะครับคุณสมบัติแล้วก็ เงื่อนไขต่างๆแล้วนะครับ เราก็มาทราบข้อกำหนดอื่นๆนะครับ ข้อกำหนดอื่นๆว่าเขาได้กำหนดอย่างไรบ้างนะครับ ข้อกำหนดอื่นๆเนี่ยก็คือหลังจากที่เราทำการทดสอบ ทุกขบวนการนะครับ ทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการตรวจร่างกายนะครับ ต่างๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ การศึกษาหลักสูตรนายทหารชั้นผู้บังคับหมวดครับ เราต้องมีการ ตรวจสอบตรวจร่างกายนะครับ เพื่อเข้ารับการศึกษาหลักสูตรนายทหารชั้นผู้บังคับหมวดนะครับ ตามมาตรฐานของ การแพทย์ของกองทัพอากาศกำหนดไว้นะครับ ในกรณีที่พบว่าตั้งครรภ์หรือมีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับ ซึ่งไม่สามารถ ในการศึกษาในงบประมาณนั้นได้นะครับ ก็ยังคงสิทธิ์ในการที่เราจะสามารถศึกษาในงบประมาณปีถัดไปได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าในปีนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะ ศึกษา หลักสูตรนายทหารผู้บังคับหมวดได้นะครับ ก็จะคงสิทธิ์ไว้ในการ เรียนในรุ่นถัดไปนั่นเองนะครับ แต่นะครับสิทธิ์เนี้ยนะครับจะยังคงใช้สิทธิ์ได้เพียงครั้งเดียวนะครับ และข้อต่อมานะครับ ผู้ที่มีข้อผูกพันในการศึกษาและหรือดูงาน นะครับ ให้มีสิทธิ์สมัครสอบได้นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าหากไม่สามารถนะครับ หากไม่สามารถเข้ารับศึกษาหลักสูตรนายทหารชั้นผู้บังคับหมวดนะครับ ตามระยะเวลา ที่กรมกำลังพลทหารอากาศได้กำหนดไว้ให้ถือว่าสละสิทธิ์และ กรมกำลังพลทหารอากาศจะเรียกผู้อยู่ลำดับสำรองเข้าทดแทนต่อไปนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือผู้ที่อยู่ในข้อผูกพันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือดูงานนะครับ ให้มีสิทธิสอบได้นะครับ แต่เงื่อนไขก็คือ ก็ต้องสามารถเรียนหลักสูตรนายทหารชั้นผู้บังคับหมวดได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะเข้ารับการศึกษานายทหารชั้นผู้บังคับหมวดตามระยะเวลาที่เขากำหนดได้ ก็จะถือให้ว่า สละสิทธิ์นะครับ แล้วก็เขาก็จะเรียกลำดับสำรองต่อมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อกำหนดที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ต้องไปศึกษาแล้วก็ พิจารณานะครับ ดูนะครับ ซึ่งการสมัครสอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เป็นข่าวดี นะครับ มีการเปิดสอบแล้วก็ การสมัครนะครับเขาให้ส่งเอกสารก็จะมีการส่งเอกสารนะครับ สมัครด้วยตนเองผ่านผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนะครับ ถึงหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงของกองทัพอากาศภายในวันที่ 22 เมษายนนะครับ เน้นย้ำนะครับก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆต้องสมัครก่อนวันที่ 22 เมษายนนี้ครับ ซึ่งเอกสารจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ เรามาทราบกันต่อไปนะครับ เอกสารประกอบในการรับสมัครนะครับ ที่ระเบียบได้กำหนดไว้ก็จะเป็น ใบสมัครสอบ ใบแบบแสดงความประสงค์ประกอบการพิจารณาการเลือกตำแหน่งนะครับ แล้วก็ สำเนาประวัติรับราชการที่แสดงผลการบันทึกคุณวุฒิการศึกษาไว้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ เล่มที่เขาลงว่าเราได้รับการศึกษานะครับ พูดง่ายๆก็คือเราลงในเล่มประวัตินั่นเองนะครับ แล้วก็สำเนาใบปริญญาบัตรและสำเนาทะเบียน แสดงผลการศึกษารายวิชาต่างๆนะครับ แล้วก็ ผลการรับรองคุณวุฒินะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ใช้คุณวุฒิในการสอบไม่ตรงตามที่กำหนดจากการตรวจสอบของข้อมูลทางคุณวุฒินั่นเองนะครับ ก็คือการเตรียมเอกสารการรับสมัครในส่วนนี้นะครับ เงื่อนไขการสมัครสอบนะครับ ต่อมาคือเงื่อนไขการสมัครสอบ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ4เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือผู้สมัครเนี่ย ต้องทำการกรอกนะครับ ข้อมูลลงในใบสมัครให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อาจจะทำ มีข้อผิดพลาดนะครับ อันเกิดจากผู้ สมัครเองเนี่ยคณะกรรมการจะพิจารณาสิทธิ์ในการ สมัครสอบต่อไปนะครับ ถ้าผิดพลาดนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ผู้สมัครต้องใช้คุณวุฒิและสาขาตรงตามที่เขาประกาศไว้นะครับ ที่รับประกาศไว้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้คุณวุฒิที่สูงกว่ามาสมัคร หรือ มาสมัครในคุณวุฒิที่ต่ำกว่า อย่างเช่นนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ จบปริญญาโทนะครับ จบปริญญาโทในสาขา รัฐศาสตร์ใช่ไหมครับ รัฐศาสนศาสตร์คือรัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์ก็ได้นะครับ แต่ใน คุณวุฒิที่เขารับสมัครเนี่ยเขารับสมัครก็คือปริญญาตรีนิติศาสตร์นะครับ เราก็ต้องทำการนำวุฒิปริญญาตรีนิติศาสตร์เนี่ย มาใช้ในการสมัครนะครับ จะไปใช้ปริญญาโทไม่ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ผู้สมัครเนี่ยนะครับ ต้องรับรองเอกสารหลักฐานทุกฉบับนะครับ ที่นำมาแสดงต่อคณะกรรมการทุกขั้นตอนนะครับ ว่าเป็นเอกสารทางราชการหรือสถานที่สถานศึกษาออกให้จริงนั่นเองนะครับ ในส่วนสุดท้ายก็คือผู้สมัครสอบเนี่ยนะครับ ถ้าพบว่าคุณสมบัติของ ที่ไม่ของผู้สมัครเนี่ยไม่เป็นไปตามประกาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนใดนะครับ ถึงแม้ จะทำการ ส่งหลักฐานหรือทำสัญญาไปแล้ว หรือมีคำสั่งเลื่อนฐานะแล้วก็ตามนะครับ จะถือว่าผู้นั้นขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่ ตั้งต้นตั้งแต่ข้างต้นแล้วครับ แล้วก็สามารถยกเลิก การเลื่อนฐานะได้นะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตรวจสอบ ดีๆนะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขการสมัคร แล้วก็ตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ครบถ้วนนะครับ ถ้าไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ อาจจะขาดคุณสมบัติ และก็อาจจะไม่ได้รับการเลื่อนฐานะนะครับ อันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องๆตรวจสอบให้ดีนะครับ ซึ่งนะครับหลังจากที่เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ทำการสมัครสอบแล้วนะครับ ก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สมัคร สอบผู้มีสิทธิ์สอบคัดเลือกในวันที่นะครับ ในวันศุกร์นะครับ ในวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 ทางเว็บไซต์นะครับ ดังสไลด์เลยนะครับ ดังสไลด์แล้วก็ลิงก์นะครับ ที่เพื่อนๆนะครับ ได้ดู สำหรับหลังจากนะครับที่เพื่อนๆนะครับ ได้ ถ้าสมมุติว่าได้สอบผ่านมาแล้วนะครับได้สอบผ่านทุกกระบวนการขั้นตอนแล้วนะครับสิทธิประโยชน์นะครับก็คือจะได้รับเลื่อนฐานะนะครับได้เลื่อนฐานะ เป็นนายทหารสัญญาบัตรโดยใช้คุณวุฒิปริญญาตรีนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการเลื่อนฐานะก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับส่วนแรกนะครับผู้สอบผ่าน คัดเลือกเนี่ยนะครับ ยินดีที่ให้ทางราชการพิจารณาในการเลื่อนฐานะนะครับก็คือเรายินดีว่าเราจะให้เขาเนี่ย ทำการเลื่อนฐานะในกรุงเทพ ปริมณฑลหรือต่างจังหวัดนะครับ หากไม่ประสงค์ปฏิบัติงานนะครับสมมติว่าเราสอบได้แล้วเราไม่สามารถที่จะไปปฏิบัติงานในต่างจังหวัดได้นะครับ ตามที่กำหนดนะครับ ก็จะถือว่าผู้สอบนั้นนะครับได้ทำการสละสิทธิ์ ในการเลื่อนฐานะทุกกรณีนะครับในส่วนที่2ก็คือผู้สอบ นะครับผู้สอบผ่านคัดเลือกในลำดับสำรองทั้งหมดนะครับจะได้รับการขึ้นนะครับจะได้รับการขึ้นบัญชีไว้นะครับ จะได้รับการขึ้นบัญชีรายชื่อทดแทนในกรณีที่มีการ สละสิทธิ์นะครับก็จะถ้านะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีข้อสงสัยในเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับติดต่อไปได้นะครับที่กองอำนวยการสอบรับสมัครและก็สอบคัดเลือกนะครับ ตามรายละเอียดนะครับรายละเอียด ตามหนังสือเวียนของหน่วยงานของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หรือหน้าเว็บของกรมกำลังพลนะครับหรือหน้าเว็บของการรับสมัครทางเว็บไซต์การรับสมัครได้เลยนะครับ อันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ติดตามแล้วก็ ตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบคุณวุฒิแล้วก็ตรวจสอบเอกสารตรวจสอบการสมัครต่างๆตลอดจนวันเวลาที่สำคัญนะครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ซึ่ง นะครับคุณวุฒินะครับ ที่ นะครับรับสมัครนะครับในที่นี้ผมจะไม่เจาะลึกลงถึงรายละเอียดของ นะครับว่าชื่อตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับก็รบกวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับไป ทำการ นะครับดูที่ไฟล์นะครับดูที่ในหน้าเว็บของกรมกำลังพลทหารอากาศหรือว่าเว็บการรับสมัครหรือว่าหนังสือเวียนที่ไปยังหน่วยของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะ มายก มาพูดถึงเฉพาะกลุ่มนะครับว่ากลุ่มมีการ สอบทั้งหมดกี่กลุ่มนะครับ ซึ่งกลุ่มแรกนะครับก็คือ TOF-01 นะครับหรือว่ากลุ่มงานการศึกษาและฝึกและการฝึกนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับก็จะรับในปริญญาตรีนะครับในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางเทคโนโลยีทางการศึกษา ทางโสตทัศนศึกษาทางครุศาสตร์ทางศึกษาศาสตร์ทางการศึกษา ทางการวัดผลการศึกษาทางการวัดผลและประเมินผลการศึกษานะครับในส่วนนี้ก็จะเกี่ยวกับการศึกษานะครับ คะแนนเฉลี่ยก็คือ 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ ก็รับ 2 อัตรานะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือ TOF-02 นะครับ ก็คือกลุ่มงานโภชนาการนะครับ อันนี้ก็จะรับปริญญาตรีในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับ ทางวิทยาศาสตร์การอาหาร ทางเทคโนโลยีการอาหารและโภชนาการ ทางเทคโนโลยีอาหารการอาหาร ทางการอาหาร ทางเทคโนโลยีการอาหารและโภชนาการ ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางการอาหาร ทางอาหารและโภชนาการ ทางโภชนาการและการจัดการความปลอดภัยในอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเกรดเฉลี่ยก็คือ 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ รับ 1 อัตรานะครับ ตำแหน่งต่อมานะครับ ตำแหน่ง TOF-03 นะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มงานของกลุ่มงานแผนที่นะครับ ซึ่งจะรับในสาขาปริญญาตรีสาขาวิชาการวิชาใด สาขาวิชาหนึ่งทางวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมสำรวจ วิศวกรรมแผนที่นะครับ ซึ่งเกรดเฉลี่ยก็คือ 2.2 นะครับ นี้รับเฉพาะเพศชายนะครับ รับ 1 อัตรานั่นเองนะครับ ตำแหน่งต่อมานะครับ TOF-04 นะครับ ในกลุ่มงานนี้ก็จะเป็นกลุ่มงานปลัดบัญชีนะครับ ปลัดบัญชีก็จะรับปริญญาตรีในสาขาวิชาการบัญชี หรือในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางการบัญชี ทางการธนาคารและการเงิน ทางการบัญชีการเงิน ทางการบัญชีบริหาร ทางระบบสารสนเทศทางการบัญชีนะครับ อันนี้ก็จะเกรดเฉลี่ยก็คือ 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ รับ 4 อัตราอันนี้นะครับ ตำแหน่งต่อมาก็คือ TOF-05 นะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มงานกรรมวิธีข้อมูลด้านการปลัดบัญชีนะครับ ก็จะรับในปริญญาตรีสาขา ในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ หรือในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่ง ทางวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ทางวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ทางวิทยาการคอมพิวเตอร์ ทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ อันนี้ก็จะคือใช้เกรดเฉลี่ย 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ 1 อัตรานะครับ ตำแหน่งต่อมาก็คือ TOF-05 เหมือนเดิมนะครับ แต่ในที่นี้จะอยู่ในกลุ่มงานปฏิบัติการทางอวกาศนั่นเองนะครับ ก็จะรับปริญญาตรีในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ หรือในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่ง ทางวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ทางวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ทางวิทยาการคอมพิวเตอร์ ทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เกรดเฉลี่ย 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ 3 อัตราเรามาดูตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งต่อมาก็คือ TOF-05 เหมือนเดิมนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มงานปฏิบัติการซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะรับสมัครก็คือปริญญาตรีในสาขาวิศวกรรมสาขาวิชา วิชาคอมพิวเตอร์นะครับหรือในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ทางวิศวกรรมซอฟต์แวร์ทางวิศวกรรม ทางวิทยาการคอมพิวเตอร์ ทางเทคโนโลยีสารสนเทศเกรดเฉลี่ย 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง 3 อัตรานั่นเองครับ ก็ยังอยู่ในกลุ่ม TOF-05 เหมือนเดิมแต่กลุ่มงานจะอยู่ในกลุ่มงานสารสนเทศและสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะแตกต่างกันก็คือกลุ่มของงานนั่นเองนะครับแต่ชื่อตำแหน่ง ชื่อที่ใช้สอบก็คือ TOF-05 เหมือนกันนะครับ ก็ใช้คุณวุฒิเดียวกันก็คือคุณวุฒิปริญญาตรีสาขาวิชาคอมพิวเตอร์หรือในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ทางวิศวกรรมซอฟต์แวร์ทางวิทยาการคอมพิวเตอร์และทางเทคโนโลยีสารสนเทศเกรดเฉลี่ย 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง 2 อัตรานะครับ กลุ่มงานต่อมาก็คือกลุ่มงานสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือ รับในคุณวุฒิเดียวกันก็คือปริญญาตรีในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ หรือในสาขาวิชาใด สาขาวิชาหนึ่งทางคอมพิวเตอร์นะครับทางวิศวกรรมซอฟต์แวร์วิทยาการคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศเกรด 2.8 ชายหรือหญิงนะครับ2อัตรานะครับสิ่งที่แตกต่างในกลุ่มงานสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเกรดเฉลี่ยก็คือ 2.8 นั่นเองนะครับ ตำแหน่งต่อมาก็คือตำแหน่ง TOF-06 นะครับกลุ่มงานขนส่งนะครับวันนี้ก็จะรับ ในคุณวุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเกรดเฉลี่ยก็คือ 2.2 รับเพศชายนะครับ1อัตรา ตำแหน่งต่อมาก็คือ TOF-07 นะครับกลุ่มงานช่างโยธานะครับ ก็จะรับสมัครในระดับปริญญาตรีในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางวิศวกรรมโยธา เกรดเฉลี่ย 2.2 เพศชายนะครับ1อัตรา ตำแหน่งต่อมาก็คือตำแหน่ง TOF-08 กลุ่มงานพยาบาลนะครับไม่ก็คือสำเร็จ การศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์หรือ สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์นะครับเกรดเฉลี่ย 2.2 เพศชายหรือหญิงนะครับ2อัตรา ตำแหน่งต่อมานะครับ ตำแหน่ง TOF-09 นะครับก็คือกลุ่มงานนิรภัยและ บริการแพทย์นะครับ ในตำแหน่งนี้ก็จะรับคุณวุฒิที่ค่อนข้างจะ กว้างนะครับค่อนข้างจะกว้างนิดหนึ่งนะครับก็คือ ปริญญาตรีในสาขาวิชาสาธารณสุขสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์สาขาวิชาวิทยาการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติหรือนะครับ ในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางชีวอนามัย ทางชีวอนามัยและความปลอดภัย ทางอนามัยสิ่งแวดล้อมทางสาธารณสุขศาสตร์ทางสุขาภิบาล ทางสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม ทางวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ทางสิ่งแวดล้อมทางเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมทางเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ทางเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรม ทางวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ทางวิทยาศาสตร์ความปลอดภัย ทางเกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษา ทางเวชกิจ ฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้ก็คือเกรดเฉลี่ย 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ 3 อัตรา ตำแหน่งต่อมานะครับ ตำแหน่ง TOF-10 นะครับ ในตำแหน่งนี้ก็จะเป็นกลุ่มงานกิจการพลเรือนและ ประชาสัมพันธ์นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับก็จะรับปริญญาตรีในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่ง ทางสื่อสารมวลชน ทางการประชาสัมพันธ์ ทางการโฆษณาวารสารศาสตร์ ทางเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ทางการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ ทางวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ทางการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ครับเกรดเฉลี่ยก็คือ 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ 1 อัตรานะครับตำแหน่งต่อมาก็คือ TOF-11 นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มงานการฝึก พละศึกษานะครับ ในตำแหน่งนี้ก็จะรับปริญญาตรีในสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ ทางพละศึกษานะครับ แล้วก็ หรือในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ทางพละศึกษานะครับ ทางวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ เกรดเฉลี่ย 2.2 เพศชายนะครับ 2 อัตรานั่นเองครับ กลุ่มต่อมานะครับ TOF-12 นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มงานพัสดุ พลาธิการและกำลังพลนะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ถือว่าคุณวุฒิค่อนข้างจะกว้างนะครับค่อนข้างจะกว้างนะครับ ก็จะใช้คุณวุฒิในระดับปริญญาตรีในสาขาวิชานิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ บริหารรัฐกิจ บริหารธุรกิจ คอมพิวเตอร์ คณิตศาสตร์และสถิตินะครับ หรือในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางการศึกษา ทางคอมพิวเตอร์ ทางวิทยาการคอมพิวเตอร์ ทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ทางสถิติ ทางสถิติประยุกต์ ทางมนุษยศาสตร์ นะครับ ทางมนุษยวิทยานะครับ ทางมนุษยสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะครับ เกรดเฉลี่ย 2.2 ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ 3 อัตรานั่นเองนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจในการ วางแผนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดูว่าตำแหน่งของเราเนี่ยมีตำแหน่งตรงไหมนะครับตำแหน่งตรงหรือไม่นะครับ แล้วก็ศึกษารายละเอียดต่างๆนะครับตลอดจนการวางแผนในการอ่านหนังสือนะครับ ก็นะครับ ขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ ตั้งใจในการอ่านหนังสือ แล้วก็ตั้งใจในการสอบนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ สอบผ่านทุกขั้นตอนนะครับ ถ้ามีรายละเอียดต่างๆ ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ตลอดจน ข่าวๆนะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้นะครับ ซึ่งผมก็จะนำ มาพูดคุยนะครับ เพื่อ เป็น แนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทำได้ทราบในข่าวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ